สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ จะพามาดูเกี่ยวกับพลังงาน ionization นะคะ พลังงาน ionization คืออะไรนะคะ พลังงาน ionization ก็คือพลังงานที่น้อยที่สุดนะคะ ที่ดึงที่ใช้ดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมในสถานะแก๊สนะคะ ถ้าเราเขียนเป็นสมการนะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น อะตอมในสถานะแก๊สนะคะ มีอิเล็กตรอนหลุดออกมาก็กลายเป็นไอออนบวกบวกกับอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสมการของพลังงาน ionization นะคะ หลุดออกจากอะตอมเนาะ คราวนี้พลังงาน ionization เวลาดึงดึงยังไงนะคะ มันมี ionization เนี่ยมันมียังไงบ้างนะ คราวนี้เรามาลองเขียนนะคะออของเขียนสมการนะคะ แสดงพลังงาน ไอ อี หนึ่ง ถึง ห้า ถึง ไอ อี ห้า นะคะ ของโบรอนนะคะอ่ะถ้าตัวที่หนึ่งนะคะ ถ้าตัวที่หนึ่งก็เป็นเริ่มจากโบรอนที่อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ เสียอิเล็กตรอนไปกลายเป็นโบรอนบวกบวกอิเล็กตรอนนะคะ ต่อไปลำดับที่สอง อันนี้เราเรียกว่า ไอ อี หนึ่ง นะคะ พลังงานที่ใช้ตรงนี้เรียกว่า ไอ อี หนึ่ง ต่อไป B ที่เป็นประจุบวกแล้วนะคะ สูญเสียอีกหนึ่งอิเล็กตรอนเป็น B สอง บวกนะคะ บวกกับอีกหนึ่งอิเล็กตรอน อันนี้เรียกว่า ไอ อี สอง นะคะ ต่อไป B สาม บวก อ๋อ ขอขออภัยค่ะ B สอง บวกนะคะ เปลี่ยนไปเป็น B สาม บวก บวกกับอิเล็กตรอนนะคะ เป็น ไอ อี สาม นะคะ ต่อไป B สาม บวกนะคะ เปลี่ยนไปเป็น B สี่ บวก บวกกับอิเล็กตรอน อันนี้คือ ไอ อี สี่ นะคะ ต่อไป B สี่ บวก กลายเป็น B ห้า บวกนะคะ บวกอิเล็กตรอน อันนี้ก็คือ ไอ อี ห้า ดังนั้นโบรอนเนี่ยมีเลขอะตอมคือ ห้า ก็คือมีแค่ ห้า อิเล็กตรอนเนาะ ดังนั้นให้อิเล็กตรอนออกไปไม่ได้แล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูค่าพลังงาน ไอ อี ของโบรอนกันนะคะ ว่าถ้าเราเปิดตารางแล้วเนี่ย ค่าของมันเนี่ยมีค่าเท่าไหร่บ้างนะคะ ตั้งแต่ ไอ อี หนึ่ง ถึง ไอ อี ห้า นะคะ ไอ อี หนึ่ง นะคะ ศูนย์จุด นะคะ ตรงนี้ ศูนย์จุด แปดศูนย์ สองจุดสี่สามสาม สามจุดหกหก สามจุดหกเจ็ด นะคะ เอ่อ ยี่สิบห้าจุดศูนย์สาม และ สามสิบสองจุด แปดสาม นะคะ นี่ก็คือพลังงาน ionization ลำดับที่ หนึ่งถึงห้า คราวนี้การดึงออกมันดึงออกยังไงนะคะ บี ห้า ตรงนี้มันจะเรียงตอนได้เป็น สอง สาม ใช่ไหมคะ มีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง มีระดับพลังงาน สอง ระดับ เนาะ ระดับพลังงานที่หนึ่งจะอยู่ชิดนิวเคลียสนะคะ มีอิเล็กตรอน สอง ตัว ระดับพลังงานต่อไปมีอิเล็กตรอน สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม นะคะ การดึง I การ ไอ อี หนึ่ง คือการดึงอิเล็กตรอนตัวแรกออก ไอ อี หนึ่ง นะคะ ตัวที่สองก็คือ ไอ อี สอง อันนี้คือตัวที่สามก็คือ ไอ อี สาม หมดแล้วนะคะ ข้างใน จากนั้นก็ต้องเป็น เออ ข้างนอกนะคะ จากนั้นต้องเป็นข้างใน ตัวนี้เป็น ไอ อี สี่ และสุดท้ายตรงนี้คือ ไอ อี ห้า นะคะ หมดแล้ว คราวนี้ถ้าเราสังเกตนะคะ ไอ อี สาม กับ ไอ อี สี่ เนี่ย มันอยู่กันคนละระดับพลังงานและ เพราะ หนึ่ง ตัวที่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เป็นเวเลนซ์อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนชั้นนอก แต่ตัวที่สี่เนี่ย เป็นอิเล็กตรอนที่อยู่ด้านในนะคะ เป็นอิเล็กตรอนที่อยู่ด้านใน เนาะ คราวนี้มันมีผลอะไรกับค่าพลังงาน ไอ อี ไหมนะคะ ตัวที่ หนึ่ง สอง สาม อยู่ข้างนอก ตัวที่ สี่ ห้า อยู่ข้างใน เราจะเห็นว่าค่าพลังงานตรงนี้ มันต่างกันมากๆเลยนะคะ ดังนั้น ดังนั้นจาก การที่มันอยู่กันคนละระดับพลังงาน แล้วค่ามันต่างกันตรงนี้ เราจึงนำค่า ไอ อี เนี่ย มาบอก มาบอก จำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนได้ ดังนั้น ตั้งแต่ ไอ อี หนึ่ง จนถึงตรงที่มันห่างกันมากๆ ตรงนั้นคือ นับจำนวนเนาะ นับจำนวน อันนี้คืออิเล็กตรอนชั้น นอก ดังนั้นให้นับจำนวนแล้วเราจะทราบเวเลนซ์อิเล็กตรอน ซึ่งเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็จะบอกหมู่ของ ธาตุนะคะ จะบอกหมู่ของธาตุ เนาะ อันนี้ก็คือของโบรอน ดังนั้นเวลาเราเจอโจทย์พลังงาน ionization เขาถามถึงเวเลนซ์อิเล็กตรอนหรือหมู่ให้เราดูว่าตรงไหนนะคะ ที่มีค่าตัวเลขห่างกันมากๆ แสดงว่าตั้งแต่ตัวแรกจนถึง ตัวตรงที่มันตัดกันห่างกันมากๆเนี่ย นับจำนวนเลย จำนวนตรงนี้ก็คือ หมู่นะคะ จำนวนตรงนี้ก็คือหมู่ของธาตุนั่นเอง เนาะ หรือจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของแนวโน้มนะคะ แนวโน้มของพลังงาน ionization ให้เรานึกอย่างนี้ค่ะว่า ไอ อี คือแรงที่ใช้ดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าอะตอมมันขนาดใหญ่เนี่ย การที่มันจะดึงอิเล็กตรอนออกไปเนี่ยก็ง่ายนะคะ แต่ถ้าอะตอมมันขนาดเล็ก การดึงออกไปมันก็จะยากเนาะ นี่ก็คือแนวโน้มเนาะ วิธีการจำก็คือถ้าขนาด ถ้าขนาดอะตอมใหญ่ แสดงว่า ดึง อิเล็กตรอนออกจากอะตอมได้ง่าย นะคะ ขนาดอะตอมใหญ่ เนาะ ก็จะดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมได้ได้ง่ายเนาะ ดังนั้นตามหมู่ นะคะ ตามคาบจะมี detail อีกเล็กน้อยนะคะ ตามหมู่เนาะ ข้างบนเนี่ยขนาดจะเล็ก นะคะ ข้างล่างขนาดจะใหญ่ เนาะ อันนี้เราพูดถึงเรื่องของขนาดอะตอม นะคะ เราจะพูดถึงขนาดอะตอม แต่ นะคะ แต่ตอนนี้เรากำ คราวนี้เรามาพิจารณาค่า ไอ อี หนึ่ง ขนาดเล็กแสดงว่า นิวเคลียสเหมือนพ่อแม่กำลังดูลูก ดังนั้นถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ย แสดงว่าทำไมคะ ดูลูกดูแลลูกได้ง่ายนะคะ ลูกจะไปเหลวไหลได้ยากนะคะ ออกไปได้ยาก ดังนั้นพลังงานก็จะมากนะคะ ขนาดเล็กพลังงานจะมาก ขนาดใหญ่พลังงานก็จะ น้อยนะคะ ส่วนตามคาบนะคะ จะมีดีเทลอีกเล็กน้อย ตามคาบนะคะ ตามคาบถ้าโดยทั่วไปขนาดฝั่งนี้ขนาดอะตอมก็จะใหญ่ ขนาดอะตอมนะตรงนี้ ถ้าเราพิจารณาขนาดอะตอมก่อน ขนาดอะตอมฝั่งนี้ก็จะใหญ่ ถัดไปก็จะเล็กลงใช่ไหมคะ ดังนั้น พลังงาน ไอออไนเซชัน ลำดับที่หนึ่ง อะตอมขนาดใหญ่จะมีค่า น้อยนะคะ โรงเรียนขนาดเล็กจะมีค่ามากกว่านะคะ แต่ในคาบเนี่ยมีดีเทลอีกนะคะ เรียงจากน้อยไปมากเนาะ คราวนี้หมู่สองค่ะ กับหมู่สาม หมู่สองอย่างเช่นเบริลเลียมสี่ เราจัดเรียงตอนแบบระดับพลังงานย่อยนะคะ เราจัดแบบระดับพลังงานย่อย เราก็จะจัดได้เป็นอะไรคะ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง อ่า แต่ถ้าหมู่สามก็คือ โบรอน นะคะ ก็คือโบรอน ห้า จะเรียงตอนเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หนึ่ง อันนี้ เอส สอง หนึ่ง เอส มีสองตัว สอง เอส มีสองตัวนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นการบรรจุเต็มนะคะ เพราะทุกช่องเต็มใช่ไหมคะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ หนึ่ง เอส สองตัว สอง เอส สองตัว ดังนั้น สอง พี P มีทั้งหมดสามห้อง แต่เราจะใส่อิเล็กตรอนมาแค่หนึ่งตัว ตามตรงนี้นะคะ อ่ะ ดังนั้นอันนี้เป็นบรรจุแบบไม่เต็มนะคะ อันนี้บรรจุไม่เต็ม ดังนั้นบรรจุเต็มมีความเสถียรกว่า ส่งผลให้ ไอ อี หนึ่ง ของอันที่หนึ่งน้อยสุดนะคะ รองลงไปเป็น สาม แล้วก็ สอง นะคะ ต่อไป ตัวนั้นคือเลขหมู่นะคะ ต่อไปหมู่ หมู่สี่ หมู่สี่นะคะ กับหมู่ห้า ไม่ใช่ค่ะ หมู่ห้ากับหมู่หก เอาใหม่นะคะ หมู่ห้ากับหมู่หก หมู่ห้าตรงนี้ หมู่ห้าตรงนี้อย่างเช่น ไนโตรเจน ใช่ไหมคะ ไนโตรเจนเจ็ด เนาะ ตัวนี้ตอนนี้เป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี สาม นะคะ หมู่หก โอ แปด จะได้เป็นอะไรคะ หนึ่ง หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก นะคะ อ่ะ คราวนี้ โอ้ ผิดนะคะ ตัวนี้ สอง พี สอง พี สี่ นะคะ ตรงนี้ หนึ่ง เอส อ๋อ ขอเขียนแค่ สาม พี สอง พี เนาะ สอง พี มีทั้งหมด สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เป็นแบบบรรจุครึ่งนะคะ อันนี้บรรจุไม่เต็มสักอันสักอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้บรรจุไม่เต็มเนาะ ดังนั้นหมู่ห้ามีความเสถียรมากกว่าเพราะมันบรรจุครึ่ง จึงส่งผลให้ค่า ไอ อี ตรงนี้ของ หก มากกว่า ห้า นะคะ แล้วก็มากที่สุดเป็น เจ็ด แปด ตามนี้เลยนะคะ อันนี้คือแนวโน้มคร่าวๆที่สำคัญคือมันตรงข้ามกับขนาดอะตอมนะคะ มันจะตรงข้ามกับขนาดอะตอมเนาะ ดังนั้นถ้าเรามาวาดรวมนะคะ วาดรวม เป็นของ ไอ อี หนึ่ง เนาะ และตรงนี้ค่าจะมากเนาะ แล้วก็จะน้อย แล้วก็จะน้อยสุด แบบนี้นะคะ ไอ อี หนึ่ง เนาะ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับ ไอ อี หนึ่ง เนาะ เอ่อ จำแนวโน้มให้ดีนะคะ จากน้อยไปมากอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นตรงนี้ หนึ่ง มากกว่า สาม มากกว่า สอง มากกว่า สี่ มากกว่า หก มากกว่า ห้า มากกว่า เจ็ด แล้วก็มากกว่า แปด นะคะ อ่ะ อันนี้ ดังนั้นเราก็จำนะคะว่าการพิจารณาแนวโน้มคือยังไง สำคัญคือขนาดอะตอมนะคะ มันก็จะตรงข้ามกับขนาดอะตอมเนาะ อ่ะ ถ้ามีใครมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักเข้ามาถามได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ